สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหยินแล้วก็ Awakening Journey ค่ะ วิดีโอนี้นะ กลับมาถ่ายกันในห้องต้องขอโทษจริงๆกับวิดีโอที่ผ่านมา คือเสียงมันดังมากข้างนอก เลยต้องกลับมาถ่ายอยู่ในห้องนะคะ จะพยายามปรับปรุงเรื่องฉากแล้วก็เสียงให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะ วันนี้เนี่ยหยินมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลย ถ้าสำหรับใครที่ชอบติดตามเกี่ยวกับตำนานของเทพเจ้า หรือเทพกรีก หรือแม้กระทั่งคนที่ติดตามเรื่องของ Twin Flame Series อยู่ก็ได้ค่ะ หลายคนอาจจะได้ฟังตำนานของเทพกรีก ตำนานของเทพนอร์ทวันนี้เราจะมาฟังเรื่องของเทพอียิปต์กันบ้าง เทพอียิปต์ที่จะนำเสนอวันนี้เขาเชื่อว่าเป็นคู่ twinflame คู่หนึ่งที่ถือพลังงานของ Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine ก็คือพลังงานขั้วของฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะ สมมุติว่าคุณยังไม่รู้จักว่า Twin Flame คืออะไร วันนี้หญิงขอ recap สั้นๆให้กับคนที่ไม่ได้ติดตามเรื่อง Twin Flame แล้วกันนะ โดย Twin Flame เนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกันที่ลงมาเกิดบนโลกค่ะ แล้วเขาก็มีเป้าหมายเลยที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับโลกใบนี้นะ คือเขาจะเป็นคู่ที่เหมือนเป็นคู่แท้ที่สร้างสิ่งยิ่งใหญ่ลงมาเพื่อสร้างความแตกต่างให้กับโลกแล้วก็ผู้คนรอบๆข้าง เทพเจ้าที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะคือโอไซริสและไอซิสค่ะ หลายคนอาจจะรู้จักเทพอียิปต์ดีนะ แต่ไม่เคยรู้จักในมุมนี้ว่าอ๋อแบบนี้คือเรียกว่า twinflame หรอ วันนี้นะคะ เราจะมาเจาะลึกในตำนานความรักของทั้งสองกันค่ะ ต้นกำเนิดของโอไซริสนะคะ โอไซริสเนี่ยเขาเป็นยุคแรกๆของเทพเจ้าอียิปต์เลย ในยุคนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโอไซริสเป็นคนที่นำความเจริญก้าวหน้าเข้ามาในแผ่นดินของอียิปต์มากๆทำให้แผ่นดินอียิปต์คนอียิปต์อุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็นำวิวัฒนาการเข้ามามากมาย คำว่าโอไซริสรู้จักกันในชื่ออื่นๆอีก เช่นโอซิริส อูซานะคะ หรือเอเซอร์ คุ้นๆไหม ซึ่งจริงๆเนี่ยความหมายคือ King of King ค่ะ หรือว่าราชาแห่งกษัตริย์ เขาเป็นเทพเจ้าที่มาปกครองเมืองมนุษย์ แล้วเทพเจ้าอียิปต์เกิดขึ้นมาได้ยังไงล่ะ เขากำเนิดมาจากเทพเจฟและก็เทพนุษค่ะ ซึ่งเป็นหลานของเทพราอีกทีหรือเทพแห่งแสงที่เรารู้จักดีนะ เทพเจฟและเทพนุษเนี่ยคือเทพแห่งท้องฟ้าและก็เทพแห่งพื้นดินค่ะ เขาบอกว่าการที่มนุษย์กำเนิดขึ้นเนี่ยเป็นผลพวงของการ union พลังงานของเทพทั้งสองนะคะ ถ้าใครเคยดูวิดีโอจักระคืออะไร วิดีโอนั้นนะหญิงเคยพูดว่าจริงๆแล้วจักระเนี่ยมีทั้งในประเทศจีน มีทั้งในอินเดีย แล้วก็รวมถึงในอียิปต์ก็พูดถึงจักระด้วยเช่นเดียวกัน จักระในอียิปต์เขาบอกว่าคือสนามพลังงานเช่นเดียวกันค่ะ ที่เชื่อมต่อระหว่างสองขั้วพลังงานคือบนฟ้ากับพื้นดิน สนามพลังงานของเราจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อทุกอย่างเนี่ยมันเรียงตัวกันสองขั้วพลังงานเนี้ยประสานกันได้อย่างดี แอบแวะไปเรื่องจักระนิดหน่อยนะ ถ้าใครสนใจไปดูในวิดีโอจักระได้ กลับมาต่อกันที่ต้นกำเนิดของโอไซริสค่ะ หลังจากที่เทพเจฟกับเทพนุษเนี่ยเขาก็ featuring กัน เขาก็กำเนิดเทพออกมา คือโอไซริส ไอซิส เนฟฟิส เซต โดยต้องรักษาเลือดแห่งเทพเจ้าอันเข้มข้นไว้ก็คือแต่งงานกันในหมู่พี่น้องเนี่ยแหละโอไซริสกับไอซิสนะก็แต่งงานกัน ส่วนเนฟฟิสกับเซตเนี่ยก็คือแต่งงานกันเช่นเดียวกัน หลังจากที่ทั้งคู่นะคะแต่งงานทั้งคู่ก็แยกย้ายออกไปปกครองบ้านเมืองของตัวเอง โดยโอไซริสเนี่ยก็ปกครองแผ่นดินอียิปต์เนี่ยอยู่กับไอซิสสร้างนวัตกรรมมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรม ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้า หรือการทำขนมปังนะไอซิสเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพีแห่งการแต่งงานเป็น motherhood หรือการเป็นแม่ เป็นทักษะของการเป็นแม่การดูแลเด็กดูแลบุตรนะคะเทพีไอซิสเนี่ยก็ขึ้นชื่อในเรื่องของเวทมนต์อีกต่างหากย้ายกลับไปที่ฝั่งเซตนะคะเทพเซตเนี่ย แต่งงานอยู่กินกับเนฟิสใช่ไหมที่เป็นน้องสาวของเขาเช่นเดียวกัน อยู่ที่บริเวณทะเลทรายเพราะเขาคือขึ้นชื่อว่าเป็นเทพแห่งความโกลาหลค่ะหรือ chaos เรื่องราวมันก็มีความขุ่นเคืองใจกันอยู่นิดๆหน่อยๆอยู่แล้วแหละประมาณว่าเฮ้ยเธอทำไมเธอได้ปกครองที่ที่ดีกว่าฉันล่ะอะไรอย่างนี้อยู่มาวันดีคืนดียังไงไม่รู้เนฟิสเนี่ยคิดอะไรในใจไม่มีใครรู้นะแต่ปลอมไปเป็นไอซิสแปลงกายตัวเองค่ะให้เป็นไอซิสแล้วก็แอบไปหลอกล่อยั่วยวนให้โอไซริสเนี่ย featuring กับตัวเองจนเกิดออกมาเป็นอนูบิสค่ะส่วนใหญ่คนจะคุ้นกับอนูบิสนะอนูบิสคือเทพที่มีหัวเป็นสุนัขนะคะทำหน้าที่เป็น Grim Reaper หรือว่าเป็นผู้ที่นำวิญญาณไปสู่โลกหลังความตายรวมถึงดูแลพีระมิดที่ฝังฟาโรห์เอาไว้ด้วยความโกรธของเทพเซตเนี่ยที่ทั้งเฮ้ยแย่งเมืองและยังแย่งเมียเราอีกนายนายเป็นพี่เราเปล่าโกรธขึ้นมาเนี่ยก็เลยวางแผนค่ะสิ่งที่เขาวางแผนก็คือเขาวางแผนให้คนเนี่ยออกแบบหีบที่พอดีกับขนาดตัวของโอไซริสขึ้นมาแล้วก็จัดงานเลี้ยงฉลองแล้วก็เชิญโอไซริสมาด้วยรวมถึงก็มีพรรคพวกของตัวเองอยู่ในนั้นด้วยนะบอกกับโอไซริสว่าข้าทำหีบอันเนี้ยมาสวยงามมากแล้วก็จะคู่ควรกับคนที่พอดีกับมันเท่านั้นเซตก็เลยเชิญให้โอไซริสลองนะโอไซริสก็อ๋อล้อล้อโอเคลงไปนอนเซตกับพวกของเขาปิดฝาหีบอันนั้นแล้วก็โยนทิ้งลงแม่น้ำไนล์ทีนี้ไอซิสทราบเรื่องเขาร้องไห้ออกมาน้ำตาของเธอเนี่ยทำให้เกิดน้ำท่วมเกิดขึ้นเธอก็เลยสั่งให้เนฟน้องสาวของเธอเนี่ยออกตามหาร่างของพี่ชายหรือร่างของสามีของเธอนั่นเองจนไปพบอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำพอเทพเซตรู้เข้านะคะก็ตามไปฉีกร่างของโอไซริสในบันทึกเนี่ยถูกบันทึกไว้หลายอย่างมากนะว่าเซตเนี่ยฉีกร่างของโอไซริสออกเป็น สิบสี่ถึงสี่สิบสอง ชิ้นเลยอาจจะมาจากหลายตำรานิดนึงที่เขาเขียนถึงเรื่องนี้นะคะโดยชิ้นส่วนต่างๆนะคะถูกนำไปโยนอยู่ในผืนแผ่นดินของอียิปต์ที่ต่างๆไอซิสเนี่ยเขาก็เก็บรวบรวมมาทุกชิ้นเลยยกเว้นชิ้นหนึ่งค่ะเขาซ่อนเอาไว้ในทะเลทรายแล้วก็ทำของปลอมหลอกขึ้นมาแทนให้ทายว่าชิ้นนั้นคืออะไร ชิ้นนั้นก็คือ ปิกาจูนั่นเองปิกาจูของโอไซริสที่คล้ายๆศิวลึงหรือลึงนั่นเองเขาทำของที่เป็นของปลอมขึ้นมาค่ะแล้วก็เอาไปทำเป็นส่วนหนึ่งในมัมมี่ของโอไซริสแล้วก็นำของปลอมเนี่ยไปแจกจ่ายในที่ต่างๆจนกลายเป็นที่เคารพบูชากลับมาที่การทำมัมมี่มัมมี่ตัวแรกเริ่มต้นนี่ก็คือโอไซริสนั่นเองไอซิสเนี่ยเขาก็นำเอาโอไซริสมาประกอบร่างชิ้นส่วนที่ถูกหั่นออกเป็นหลายสิบชิ้นเนี่ยเอามาประกอบเป็นร่างด้วยความช่วยเหลือที่เธอได้รับจากอนูบิสผู้ที่เป็นเทพแห่งการทำมัมมี่ด้วยนะ โอไซริสจึงกลายเป็นมัมมี่ที่ถูกเธอฟื้นคืนด้วยเวทมนต์เป็นการชุบชีวิตขึ้นมาใหม่แต่ว่าเขาก็ต้องไปมีชีวิตอยู่ในโลกแห่งความตายกลายไปเป็นราชาในโลกหลังความตายโดยโลกหลังความตายในความเชื่อของอีบอกว่ามีชีวิตปัจจุบันบนโลกเนี่ยเป็นเพียงการทดสอบเท่านั้นชีวิตที่แท้จริงคือชีวิตที่เป็น after life หรือชีวิตหลังความตายนั่นคือชีวิตที่แท้จริงคือชีวิตที่ได้อยู่กับพระเจ้าหรืออยู่กับเทพเจ้าของพวกเขาเมื่อเวลาที่มีใครตายลงไปเนี่ยถูกอนูบิสเนี่ยพามาในโลกหลังความตายการตัดสินนะคะว่าเขาเป็นคนที่คู่ควรที่จะมีชีวิตอยู่กับเทพเจ้าหรือไม่เนี่ยโดยการพิพากษาตัดสินนะคะเขาจะนำเอาหัวใจของผู้ที่เดินทางไปสู่โลกหลังความตายเนี่ยมาชั่งกับขนนกค่ะคือขนนกแห่งความจริงเขามีคำสอนที่ว่าความจริงนั้นไม่ได้อยู่ที่ภายนอกค่ะความจริงอยู่ภายในใจของเราเองสิ่งที่เขาพยายามจะบอกคือทุกอย่างดีชั่วเรารู้อยู่ในใจถ้าใจเราคิดลบใจเรานั้นก็จะหนักกว่าขนนกของความจริงแล้วทีนี้อะไรจะเกิดขึ้นล่ะหัวใจของเขาเนี่ยก็จะถูกนำออกไปเผาไฟแล้วเขาก็จะไม่สามารถกลับมารวมอยู่กับเทพเจ้าได้อีกดวงวิญญาณของเขาก็แตกสลายไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนอียิปต์ระมัดระวังมากเลยก็คือการใช้ชีวิตที่เป็นบททดสอบคือชีวิตที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้ให้มันดีเลยเพื่อที่วันหนึ่งที่เขาจากโลกนี้ไปอะค่ะถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนที่ดีพร้อมเขาจะได้พบกับโอไซริสค่ะและอยู่เป็นพลเมืองแห่งโลกหลังความตายหลังจากที่โอไซริสกลายไปเป็นเทพเจ้าแห่งความไอซิสเองได้กลับไปครองคู่กันและให้กำเนิดบุตรขึ้นมาคนหนึ่งนะคะคือฮอรัสค่ะ
โฮรัสคือเทพเจ้าที่มีศีรษะเป็นเหยี่ยวทะเลทราย การกำเนิดของโฮรัสในช่วงเวลานั้น ร่างกายของโอไซริสถูกทำเป็นมัมมี่และนำส่งไปยังโลกหลังความตาย ไอซิสได้แปลงกายเป็นนกเหยี่ยวค่ะ และบินวนรอบร่างสามีของเธอ และเธอจึงดึงเอาเมล็ดพันธุ์ของชีวิตจากตัวเขานำมาใส่ในตัวเธอ ก็ไม่รู้ว่าดึงยังไงเหมือนกันนะนะ และตั้งท้องค่ะ และเธอได้หลบหนีไปซ่อนตัวจากเซสนะคะ ที่เมืองเดลต้าค่ะ โดยที่เธอเนี่ยต้องอดทนต่อการตั้งท้อง รวมถึงการคลอดลูกที่ใช้เวลายาวนานเพียงลำพัง จนถือกำเนิดเป็นฮอรัสขึ้นมาค่ะ
ฮอรัสเนี่ยก็เป็นคู่ปรับตลอดกาลกับเทพเจ้าเซตเลยเพราะว่ามีการต่อสู้แยกชิงระยะเวลายาวนานเลยเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยคู่ควรกับบัลลังก์ที่จะปกครองต่อจากโอไซริสหรือไม่ต่อหน้าเทพเจ้าแห่งแสงสว่างหรือเทพเจ้ารานั่นเองและนี่ก็คือต้นกำเนิดและก็ตำนานของเทพเจ้าอียิปต์นะคะหวังว่าวันนี้จะสนุกสนานกันนะคะรวมถึงคนที่ติดตามซีรีส์ Twin Flame ด้วยนะอันนี้ก็คือมาตามสัญญาว่าจะมาเล่าเรื่องคู่ Twin Flame ให้ฟังก็จะเห็นได้ว่าทั้งคู่เนี่ยก็คือต้องฝ่าฟันสิ่งต่างๆเพื่อที่จะมาอยู่ร่วมกันใครที่ติดตามเรื่องตำนานของเทพเจ้าชอบฟังเรื่องเกี่ยวกับเทพเจ้าอันนี้อาจจะเป็นอีกตำนานหนึ่งเนาะที่ทุกคนจะได้ฟังกันต้องขออภัยมากๆเลยในความติดขัดในการอัดคลิปนะแต่ก็จะพยายามพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันนะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะใครที่ชอบเรื่องแบบนี้กดติดตามกันไว้ได้ค่ะบ๊ายบาย